ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับมาข้าวส้มมาลีของเขาแรงดีครับขึ้นอูฐปุ๊บฝนตกเลยเจ้าสวัสดีโลกออนไลน์ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กาตาร์โอ้โห
กาตาร์นะคะ อยู่เมืองโดฮานะคะ
หนึ่งวันในกาตาร์นะฮะ สี่ร้อยบาทอ่ะอันเนี้ย นึกว่าจะมีอะไรพิเศษ
มันอร่อยเป็นพิเศษ
เอ้ย
อร่อยเหรอ ยังไงนะ
มันอร่อยเป็นพิเศษไงพี่โจ๊ก
เหรอ
ใช่
สองร้อยกว่าบาทเองนะ
โอ้พี่โจ๊กกินนี่เดี๋ยวร้องไห้เลยอะอร่อยมาก
เออ คือเบอร์นี้ไม่อยากจะพูดว่าเราก็เห็น สี่สิบ ห้าสิบ เราก็ไม่ได้คิดนะนะว่ากี่บาทก็แบบว่าจ่ายมั่วๆไปแหละคูณกันออกมานะครับ เงินไทยในวันนี้นะฮะแค่กับการกินเบอร์เกอร์นะครับสามคน
พันหกร้อย
พันหกครับผม ไม่อร่อยนะ ก็
อร่อยอยู่แล้ว อร่อยแน่นอน รับประกัน confirm
เขียดเขียดความ confirm นี้
เออเป็นหุ้นส่วนหรือเปล่าวะ
เออ
อร่อย คือเนื้อสองชั้นเลยต้องบอกเลยนะครับว่าปกติก็ไม่ได้กินเบอร์เกอร์บ่อยเท่าไหร่ แต่ว่าก่อนมาเนี่ย คือตอนกลางคืนทำงานเสร็จก่อนมาบินตีหนึ่งก็ยังไม่กินข้าวเย็นไง ก็เลยขับเข้าเติมน้ำมัน แล้วก็ได้ทูแมคโดนัลล์กินชีสเบอร์เกอร์ไปหนึ่งอัน ถึงตอนกลางคืน
ก่อนบินก่อนบิน
ก่อนบินกินเบอร์เกอร์คิงไปอีกหนึ่งอัน Whopper แล้วก็ลงเครื่องมาอย่างแรกที่กินก็คือเบอร์เกอร์สามมื้อติด ก็ สิ่งที่เราเลือกได้เราเลือกเบอร์เกอร์สามมื้อติด เรียบร้อยนะครับ กินหมดเลยเกลี้ยงเลย แต่อันนี้เฟรนช์ฟรายเหลือนิดนึง แล้วก็ให้แฟนคลับ Shake Shack มาเป็นคนทิ้งนะครับ เพราะว่ารู้ว่าที่อยู่ตรงไหนรู้หมดทุกอย่าง
รู้ทุกอย่าง
คนนี้เหมือนเป็นหุ้นส่วนฮะ
ไม่มีอะไรที่ไม่รู้
ไป
อ่าแล้วครับผม ตอนนี้ก็มีการถ่ายรูป photoshoot เกิดขึ้น ส่วนเราก็เป็นกขค นั่งเฝ้าของ อ่ะ ถ่ายไป ถ่ายอีก อ่า หล่อ มาดแมน สุดยอดนายแบบ
กินต้องได้กินฮะ มื้อที่สอง
เขาเรียกว่าไม่ไม่ได้เรียกว่ามื้อที่สองเขาเรียกว่าเอ่อยามบ่าย
ยามบ่ายจิบชายามบ่ายนะครับผม
อาหารว่าง
นี่จิบชาต้องอันนี้อ่ะ
อ่านี่กาแฟ
จิบชาหน่อย
นี่ชา นี่ของเรา ซึ่งอะไรไม่รู้ อันนี้แม่งคาคาเดตชื่อคาคาเดตน่าจะเป็นกระเจี๊ยบมั้งคาคาเดรสชาติแบบแย่มาก
เรา คาคาเด
ไม่ใช่แย่มากหรอก
อยากจะบอกว่า
เรียกว่าเปรี้ยวมาก
พี่โจ๊กอันเนี้ยของหมิงหมิงอะเมื่อกี้ก็แอบกินน่าแย่มากเหมือนกัน ไม่กล้ากินเพราะว่ากินปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวพนักงานเขาจะเห็นว่าเราทำหน้ายังไงเพราะเมื่อกี้เราทำหน้าแรงมาก <laughs> คือรสชาติมันแบบโหดร้ายนี่คือเป็น mint iced tea ใช่ป่ะ
เออ
เออเป็นชามิ้นท์อะอ่ะเดี๋ยว ไม่แบบอึนิดนึงอะ
กินอันเนี้ยใช่เลย ขอขอหน้า react ก่อนของนี้หน่อย คือแบบมันเปรี้ยวมากอะ
เปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวแบบไม่ได้เปรี้ยวมะนาวอ่ะ
ให้หมิงลองกิน
เออมิงมิงมิง นี่คือคนที่ react น้อยที่สุดในโลกแล้วนะเว้ยดูหน้ามันดิ
ตอนนี้โจ๊กอยู่ที่ทะเลทราย คือตอนนี้ครับอยากจะบอกว่า ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับมาคาส้มมาลีของเขาแรงดีครับขึ้นอูฐปุ๊บฝนตกเลย
ขึ้นอูฐขึ้นอูฐคือจังหวะแค่ขึ้นอูฐประมาณนาทีหนึ่งอะฝนตก
ดู ดู ตัวส้มเปียกมาก
เปียกหมดเลยหมิงหมิงนี่คือแบบ
มึงก็ไม่ไหวแล้วกูเสื้อขาว
หนักมากเลยอะ
คือแบบว่า
ได้กินด้วย
คอนเทนต์คลิปขี่อูฐของเราอาจจะเป็นหมันแล้วนะครับ ครับทุกคนมา อยู่กันใต้เต็นท์แล้วก็จิบชานะครับตอนนี้ แทนที่เราจะได้ขี่อูฐเราได้จิบชาแทนฝรั่งฝรั่งได้ขำกันใหญ่เลยตอนนี้ เมื่อกี้เราก่อนที่จะมาตรงนี้เรากินน้ำกระเจี๊ยบแล้วก็น้ำมิ้นท์ถ้วยละประมาณสองร้อยบาทไปแล้วตอนนี้เรามากินชาที่นี่
ชาฟรีที่อร่อยมาก
ซึ่งบอกว่าบอกได้เลยว่าโคตรอร่อย เชื่อนะครับขี่ไม่ทันถึงนาทีเลยนะครับ
หมดไปแล้วสองร้อยบาทครับ
หมดไปแล้วครับสองร้อยบาทแม่งฝนตก
หัวเหนียว
สนุกดีว่ะ
ตอนนี้
มันเรื่องรถไฟเหาะเลยอะ
ตอนนี้เราขึ้นมาบนรถ Range Rover ของของอาเมดต่อแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ในทะเลทรายเขากำลังมา drift ในทะเลทรายนะฮะ
โอ้ยมิงมิงซ้ายซ้ายฝั่งซ้าย
ติดลายสี
โอ
โอ้
้
ย โอ้ย
มาเลยเป็นไงบ้าง
เหมือนเล่นรถไฟเหาะเลยอะตอนเนี้ย เป็นไงพี่โจ๊ก พี่โจ๊กเป็นไงบ้าง
เหมือนเล่นรถไฟเหาะ
Don't mess with my stack. The game is rap. About to drop the bomb, I'm the West Coast Don. Big fish in a small pond. Not a fish.
ตอนนี้เราอยู่กันที่
พี่
ที่
ชายแดนซาอุกาตา
เย
ชายแดนซาอุฝั่งนู้นเป็นซาอุนะแล้วก็ตรงนี้ที่เรายืนอยู่เป็นกาตาร์
ฮะ ใช่ค่ะ
ใช่ มีทะเล
ทะเลสวยมากตรงนี้
สวยจริงๆ
ใช่ แต่เจ็บมากเลยนะตอนเนี้ย
เจ็บมากเลยเพราะว่าคือลมคือคือตอนนี้ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยดูลมไม่ค่อยแรงเพราะว่าเราอ่ะหลบมาหลังรถ
แต่ถ้าความจริง
ถ้าความจริงอ่ะให้ทุกคนได้ยินเสียง
โอ้ นี่คืออยู่หลังรถตู้ไม่ใช่หลังรถตู้หลัง
คือ คือ
หลังรถโฟร์วีลของเรา
คือทรายมันเม็ดใหญ่มากแล้วมันกระโดนหน้าแล้วมันตะกตะกตักตักเจ็บมาก
เข้าตาเจ็บมาก
หลังจากที่เราไปแบบว่า dip ในทะเลทรายมาแล้วก็เหมือนเล่นรถไฟเหาะตีลังกา แล้วตอนนี้เรามาแบบถ่าย
ใช่
โห
รูปจุดสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะไป
ใช่ โหใส่ปาก
ตลาดเป็นตลาด
ไปซุกเดี๋ยวจะไปซุกซุกวากิฟเป็นแบบตลาดโบราณเขาจะกะขายของเราไปกินข้าวหาอะไรกินอร่อยอร่อย
ซุป
อย่
หลังจาก
อืม
าอย่าจะไปแบบว่า
หลังจากที่เจอ
หลังจากที่
หลัง
แต่อะไรก็ไม่รู้มาทั้งวัน
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราชมวิวนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปที่ต่อไปกันแล้วครับ
ฮะ
เชื่อนะครับว่าพี่ไกด์ที่พาเรามาเนี่ยเขาถึงกับบอกว่าเฮ้ยเขาไม่เคยเห็นแบบพายุหรือว่าฝนตกอะไรอย่างนี้มานานมากแล้วเพิ่งเคยเห็นพายุ
ไม่เคยเห็นเลย
เขาบอกไม่เคยเห็นเลย
แรงขนาดนี้ครั้งแรกเขาบอกงี้ใช่ไหมแต่ว่ามากับ
ใช่
zommarie เราจะได้เห็นอะไรอย่างนี้นะครับผมสุดยอดจริงครับ
ควรจะภูมิใจไหม <laughs> เป็นชื่อเสียงที่ยังคงรักษาไว้ได้อย่างดีนะคะ
ยอด
ตอนนี้เราก็มากันที่ร้านเดมัสกาวันครับ
ไม่ได้เศร้า
ร้านนี้มีอะไรดีหมิง
เคยมาครั้งหนึ่งแล้วทีเนี้ยมันอ่ะมีส่วนลดให้พนักงาน <laughs> แล้วมันก็เลยเหมือนถูกล้อเล่นไม่ใช่คืออย่างนี้พอดีว่าฝนมันตกจริงๆอยากจริงๆอยากพาไปอีกร้านหนึ่งที่มันมีแบบเป็นแบบดาดฟ้าแต่ทีนี้ฝนมันตกก็เลยนั่งนี่ละกันบรรยากาศก็โอเคพอได้แล้วก็มันมีแบบคล้ายๆแบบ
อ๋องี้เรียกว่าพอได้เหรอวะ
นี่บรรยากาศดีนะ
นี่คือเมนูที่เราสั่งมาในวันนี
โอ้นี่ห่วงกูเลย
้
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเนาะ
เผ็ดเผ็ด
อืม มิงมิงจะพาเรามากินขนมหวานกันนะคะ มันคือขนมหวานไหม โอ
สวัสดีครับวันคุณอาฝา
้ โอ้ อันนี้เหรอคือคูนาฟา โอ้
แล้วตอนนี้ครับเราจะมากินอันนี้กันครับเฮนหมิงเรียกมันว่าคูนาฟา
หอม
ลองลองเร็วๆรีบ
อ้ามอร่อยไหม
อืม
ๆดีนะ
อืม
ดีปะเป็นไง
ดีว่ะ
มันเป็นยังไงฮะบอกไหนบอกความรู้สึกมาดิ
อืม มันแบบว่า หอมหอมกลิ่นชีสแต่ว่ามันจะไม่ได้แบบรู้สึกแบบของคาวอ่ะชีสแบบของหวานแบบกินเข้าไปข้างบนมันจะกรอบๆเออคล้ายๆฝอยทองแต่เป็นฝอยทองเหมือนเอาไปทอดในน้ำมันแล้วแบบว่ากรอบๆแบบกรุบ
อร่อยมาก